ขีดเส้นไว้แล้วว่า ต้องภายใน เท่านี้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  นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้มันเป็นอะไรที่ชัดเจนแล้วก็คงไม่ต้องมา อะไรเว่นเวอร์กันอีก นะครับ วันนี้413ท่านนะครับ
กดไลค์ด้วยครับกดไลค์ด้วยนะครับนะ
แล้วหลายๆคนถามว่าอีกนานไหมไม่นาน ไม่นาน บอกเลยว่าไม่นาน <laughs> มันจะได้ติดคุกไหมน้องบูมอันนี้เราเล่านิทานนะพี่พรเนาะนิทานเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเจอตรงนี้เข้าไปอีกอะไม่รอด
คุก
ไม่รอด แล้วที่ตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะกฎหมายมันแรง ป้ารักสวัสดีครับป้ารักอะไรป้าตุ๊กสวัสดีครับ กฎหมายมันแรงครับ กฎหมายค่อนข้างที่จะ แรงอยู่นะครับ
ใครวะ
ประมาณนี้แหละ แต่ผมจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งอยู่
ใช่เดี๋ยวน้องบูมจะไลฟ์ช่องน้องบูมนะทุกท่านไปติดตามด้วยนะครับเทวดาของแม่ <laughs> คือวันนี้พวกผมโคตรมีความสุขเลย ที่ได้ยินเทวดา หน่วยเหนือ พูดคำนี้พวกผมมาดีใจนะน้องบูมนะเราดีใจที่ว่า
คือ
ท่านไม่ทิ้งนะท่านตามเรื่องอยู่นะแต่ด้วยความที่ว่าท่านไม่อยากข้ามเทวดา หน่วยใต้ใช่ปะ
แต่ท่านไม่ปราณีแล้วนะ
แต่ตอนนี้ท่านไม่ปราณีนะตอนนี้ไม่ปราณีแล้วแล้วก็เรื่องนี้ถึง ปี๊ดแล้วข้างบนสุดแล้ว
เอาเป็นว่า บนสุดยังบอกได้ว่ารู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร เอาง่ายๆ เขาไม่มีการ นั้นแล้วครับไม่มีการลดหย่อนอะไรอีกแล้ว นะครับ เอาตรงๆพี่ๆ ของหน้าไหลโดนอ่ะตรงนี้จะเหลืออะไร
หลักฐานของเรามันก็ชัดอยู่แล้ว จริงป่ะ
แล้วคุณทำอะไรอยู่ เนี่ยคำถามมีตรงนี้คุณทำอะไรอยู่แล้ว ผู้บังคับบัญชาสูงสุดเขามีการจี้ลงไปตลอดเขาไม่ได้เพิกเฉยนะพี่ๆนี่เพิ่ง อยู่ในนิทานเนี่ยไอ้ แค่ก็เพิ่งรู้นะ ไอ้แค่ก็เพิ่งรู้ว่ามีการติดตามไปตลอด ส่งเรื่องไปตลอดนะครับส่งเรื่องไปตลอด ใช่ครับ ทางผู้บังคับบัญชาท่านก็บอกว่าท่านส่งเรื่องไปตลอดไปถามตลอดแต่ไม่ได้มีอะไร
อาม่าดีอาม่าพี่การพี่การครับพี่การที่สวัสดีครับ
อาม่าสวัสดีครับ
ข่าวดีครับผมบอกว่าข่าวดีข่าวดีผมว่าผมไม่คุยเรื่องเยอะแล้ว
เอาตรงพี่คือมันก็เหมือนผมลงมารอบแรกอะแปลงแรกอะเนี่ย เพราะฉะนั้นออกจากปากผมไม่ใช่ออกปากจากปากอียานครับ พี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
เรามากันเราต้องทุกคนต้องฟังเราดิไม่ได้ฟังอีหยานอีหยานอยู่ฟังเสร็จดูเรื่องห่าอะไร
อีนี่ตั้งแต่แปลงแรกแล้ว อีนี่ไม่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกพี่อันนี้เราเล่านิทานนะไม่รู้อียานไหนนะ อียานอยู่ดาวหมา
มีอะไรนะมา
ดาวหมามี
เนอะ
อียานอยู่คนเดียว
อืม
ดาวหมา
อืม
คือ นับจากนี้ไปจะไม่นั้นแล้ว เหมือนกับวันนี้เหมือนกัน วันนี้ที่มารายละเอียดมันเยอะแยะมากมายแล้วเราก็ได้รู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วเราก็ได้รู้ข้อเท็จจริงแล้วว่า มันจะมีการ ดำเนินการอะไรต่อไปนะครับแต่ผมบอกได้ว่าแปลงตัวนี้เป็นคดี แปลงนี้เป็นคดีนะครับเป็นคดี
คอมเมนต์ไม่ขึ้นอยู่แปลกวะ
ส่วนใครจะเอาไปบิดว่าโอ้ยมันไม่ได้มาจริงมาทำคอนเทนต์แล้วแต่เขา พี่เขาเป็นแบบนั้น ถามว่าเราชินไหม เราชินกับทางฝั่งเขาแล้วนะ พี่เดนสวัสดีครับเราชินกับทางฝั่งเขาแล้วนะเขาก็จะพูดแบบนี้แหละไม่มีอะไรหรอกไม่มี
มันทำคอนเทนต์กัน มันทำคอนเทนต์กัน
พี่ ไอ้แค่ปิดร้านมานะ
กูมาแค่ที่เขาปิดร้านมานะ
มันต้องมีอะไรบางอย่าง ไม่งั้นไอ้แคะไม่ลงมา จริงๆปกติทำหนังสือมา ปกติโทรศัพท์มา แต่รอบนี้
มาอีกเลย
มัน ชัดเจนทั้งหมดแล้ว ชัดเจนทั้งหมดแล้วครับ
คอนเทนต์คอนเทนต์ แปลงสองครับแปลงสองในฐานตรงนี้
แปลงสองครับ
แปลงสองครับ เป็นคดีแน่นอน ก็แปลงหนึ่งมันแปลงสองเราล้อมไปก่อน ไอ้แค่ไอ้โค้งล้อมไปก่อนมึงจะไปเร่งแปลงไอ้สวนยางได้ไงก็ต้องตาม step ดิ จริงปะ
ใช่
มึงก็ต้องตามเวลาสิเข้าใจปะไม่ใช่มึงไปเร่งแปลงสองแปลงสวนยางกันแปลงกูแปลงที่ แปลงสองเนี่ยไอ้แค่ไอ้โค้งล้อมไปก่อน มึงจะข้ามคิวได้ยังไง
อันนี้เมื่อกี้พี่นาทีพูดผิดเนาะไอ้แค่กับไอ้โข่ง
ผมพูดผิด
แค่กับโข่งคืออย่างนี้ เอาตรง ถ้าน้าไหลโดนอ่ะแปลงนี้ก็ไม่รอด แต่พี่มั่นใจได้เลยตอนนี้อียานใครทำวันนี้ผมไม่สนใจแล้วพี่ เนี่ยผมไม่สนใจมันเป็นเหมือนแปลงแรกพี่บางครั้งเนี่ยผมชินนะพี่ชินกับบางช่องที่เขาแบบพูดแบบ เอาใจ FC แหม แต่ของเราเนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าพูดตาม สิ่งที่ได้รับรู้มาจริงๆไม่มีการบิดเบือนจะไปบิดเบือนทำไมวันใดวันหนึ่งถ้า FC รู้เขาก็ผิดหวังใช่ไหมเหมือนกับแปลงแรกอี เสียศูนย์โดนอ่ะ เห็นไหมสุดท้าย FC ก็ผิดหวังไง เห็นไหม สุดท้ายก็ผิดหวัง
เอ้า เอากันได้มันไม่นี่ว่ะ น้องเธอมานี่ว่ะ
สุดท้ายก็ผิดหวังครับ อ่ะก็แปลงแรกก็คุยกันแบบนี้ไงพี่ๆใช่ไหม ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอก คอยดูนะแต่พอผมเล่านิทานว่าแปลงสองเป็นคดีก็จะไปบิดนะ เดี๋ยวก็จะไปบิดกันอีกเดี๋ยวคอยดู
อืม
คอยดู แล้วก็จะไปบิดแปลงแรกก็บิดไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่นะ
อืม
อีบานก็ไปบิดไม่มีอะไรไม่มีอะไร คอยดูนะ เดี๋ยววันนี้ ก็จะเอาพากันไปบิดนะคอยดู โทรมาหานะบานนะโทรมาหาดิป่าละเมาะโทรมาหาเลยนะ
อืม
โทรมาถามนะ <laughs>
โทรมาถามมาเลย
เออ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งโอ้ จะพูดดีวะ เรื่องคนละป่า
ถ้าได้แล้วพี่
ได้ครับแต่ว่าการตัดตอไม้เนี่ยเราก็ต้องอะไรครับดีเราก็ต้องแจ้งเจ้าที่นะครับ นะครับแจ้งเจ้าที่เพราะฉะนั้นวันนี้ คือผมไม่เข้าข้างใครนะวันนี้บอกตรงไหลมันถ้าไม่มีการตรวจสอบว่าไหลมันผิด ไหลมันก็ต้องรับกรรมอุ้ย ไอ้เวร นะครับอย่างไหลมันทำผิดไหลก็ต้องรับกรรมไปทุกคนใช่ไหมครับผมพูดถูกไหม แล้วอย่างวันนี้ผมบอกเลยว่าผมดีใจนะที่ผมได้มาแล้วผมได้ยินข่าวเนี้ย ผมดีใจนะ ผมดีใจที่ หัวหน้าท่านไม่ทิ้งเรื่องนี้แต่ก็ด้วยความที่ว่าหัวหน้าท่านงานเยอะนะครับหัวหน้าท่านงานเยอะแล้วก็ หัวหน้าท่านมีภารกิจเยอะมากมายท่านไม่ได้มีเวลา มาดู YouTube นะ เอาอย่างนี้เลย ต้องนำเรียน FC อย่างนี้เลยว่าท่านไม่ได้มีเวลามาดู YouTube นะหัวหน้าเนี่ย นะครับท่านหัวหน้าในนิทานเรื่องนี้ นะครับวันนี้ท่านก็อยู่สระบุรี นะครับแต่ว่า คนที่มาคุยเนี่ยเราก็คุยรู้เรื่องแล้วแหละว่า เรื่องนี้มันท่านก็บอกว่ามันนาน แล้วก็ เขาก็ตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ตอนนี้ที่เขาทำอะไรไม่ได้คือต้อง รอเทวดา ท้องถิ่น เขาไม่อยากข้ามกันอะไรกันแต่ถ้าหนังสือรอบนี้ลงไปแล้ว นะครับ